ใส่ลงไปครับ หนึ่งห่อไปเลย ล้น เสียบกกหูเลยนะนี่ <laughs> นี่ครับ มาแซ่บๆน้ำกันครับจวด เดี๋ยวมีเคล็ดลับมาบอกนะครับ คันกิน วาซาบิเข้าไปแล้ว ปกติเรามันจังไหนมันก็ต้องจี๊ดขึ้นสมองอยู่แล้วมันครับ ให้เขาแบบ เป่าลมออก จังซี่นะเป่าลมออก มันสิบ่มีอาการนั่นเลย อันนี้เป็นเคล็ดลับครับ ลองเบิ่งเด้อ คันบ่เชื่อ <laughs> บ่ได้มากมายอิหยังแต่ว่านี่ ได้ผลที่สุด พอกินเข้าไปปุ๊บมันสิตีขึ้นสมองเขา เป่าลมออก ลองเบิ่ง ชิมหอยชิมหอย
นี่
จิ้มซีฟู้ดเผ็ดนะ
เก็บมาแล้วไง
ชิมแล้ว หอยอะไร
หอยอะไร
หอยเชลล์หอยเชลล์ เผ็ดว่าแล้ว
เผ็ด
อ่ะแซลมอนแซลมอน
อืมอืม
วาซาบิอ่ะ นี่
มันมีวาซาบิ
วาซาบิ โชยุวาซาบิจะจิ้มอะไร
ที่โชยุ
อ่ะก็จิ้มเลย
เอ้ย
แซ่บไหม
อร่อย
นี่อร่อยอร่อย บ่ต้องกินหลายครับมื้อนี้ พอหอมปากหอมคอพอ รอลุ้นรางวัลตอนบ่ายนี่นะ ได้ปลาแซลมอนกับไอ้นี่มาครับ ปลาแซลมอนกับไอ้ หอยเชลล์เนื้อหอยเชลล์นะครับนะ จิ้มซีฟู้ดนี่ตำเองครับ ลองลองซีฟู้ดก่อน อันนี้เป็นเนื้อหอยเชลล์นะครับนะ มาเด้อมาเด้อครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใด มีทั้งแบบปนกันทั้งแบบ ลวกกับบ่ลวกนะซาซิมิซาซิมิ วาซาบิโชยุวาซาบิก็มีหวานนะ สุดยอด มาลองนี่กัน หอยหอย อืม หวานหวานหวาน แล้วมันตัวน้อยพอ อันนี้เป็น มาลองแซลมอนครับ แซลมอนยั่วๆวาซาบิลงไป นี่ จุ่ม โชยุนิดหน่อย ในนี่ก็มีวาซาบินะในโชยุครับ ลองเบิ้ง หวานจ่วยๆ อันนี้เป็น ออเดอร์ รอลุ้นรางวัลตอนบ่าย จัดชุดใหญ่เลย <laughs> เลย อืม ตัวหน่อยคนนะ ขออนุญาตสดได้ครับเด้อ นี่ สดวาซาบิได้ป่ะเนาะลองเบิ่งเด้อ โชยุวาซาบิ จวดครับ แซ่บ หวาน มันก็หวาน แซลมอนกับฮังคัก ของแพง <laughs> นี่ ยิ้มได้ไหม ลงไป ตึ๊ด อืม นี่หวาน ปกติเขาเอิ้นใน อันนี้ เขาสิเขียนว่าเนื้อหอยเชลล์ แต่ที่เข้าใจได้มันอาจจะเป็นเอ็นตรงติดกับกระดองมันนะคิดว่านะน่าสิแม่น แต่เขาเขียนว่าเนื้อหอยเชลล์ ก็ตามครับพระเจ้าแหละ คักคัก เข้ากันเบิด แบบนี้เลยดีกว่า อันนี้เป็น ซีฟู้ด สูตรน้ำปลาร้านะครับนะ เด็ดขึ้นกัน เดี๋ยวยังไม่ทันสด สูตรน้ำปลาร้า สูตรน้ำปลาร้าครับ <laughs> รับรองหวานช่วยๆ สีคอไหมครับ ใส่ลงไปครับ หนึ่งห่อไปเลย ล้น แสบกกหูเลยนะนี่ <laughs> นี่ครับ มาแสบๆเหมือนกันครับจวด เดี๋ยวมีเคล็ดลับมาบอกนะครับ คันกิน วาซาบิเข้าไปแล้ว ปกติแล้วมันจังไหนมันก็ต้องจี๊ดขึ้นสมองอยู่แล้วแม่นบ่ครับ ให้เราแบบ เป่าลมออก จั่งซี้นะเป่าลมออก มันสิบ่มีอาการนั้นเลย อันนี้เป็นเคล็ดลับครับ ลองเบิ่งเด้อ คันบ่เชื่อ <laughs> บ่ได้มากมายอิหยังแต่ว่านี่ ได้ผลที่สุด พอกินเข้าไปปุ๊บมันสิตีขึ้นสมองเรา เป่าลมออก ลองเบิ่ง หวาน หวานจ๊วยๆ สดเบิ่งอีกจะคำกันนะ นี่ อันนี้มันสิบ่เหนียวนะครับ เนี่ย นุ่มเลยเอาไปผัดกะเพรานี่ คิดว่าสิแซ่บเลย เนื้อหอยเชลล์ จิ้มกับ โชยุวาซาบิก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง สุด ส่งท้ายครับ เดี๋ยวเราสิมาผสมกัน ผสมผสม นี่นะ เทเลยนะ <laughs> ขออนุญาตครับ ขออนุญาต โชยุวาซาบิ เทลงไป นี่ แล้วบัดที่นี่ มาสดกับซีฟู้ด จมจมไปเลย ล้นล้นท่วมท่วม จวดครับ อืม